ส่วนที่ชลบุรีครับมีข่าวเรื่องของเครื่องบินเล็กของนักข่าวสารคดีของสหรัฐอเมริกาชื่อว่าคุณทอมเคลเตอร์นะครับตกแต่ว่ายังโชคดีว่ามีสติพอที่จะบังคับเครื่องบินเล็กนั้นให้ไปตกอยู่ในทุ่งหญ้าและตัวเองก็ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีใครเดือดร้อนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับโชคดีมากที่ปลอดภัยนี่คือภาพของเครื่องบินเล็กของมิสเตอร์ทอมเคลเตอร์ครับเป็นนักข่าวสารคดีชาวสหรัฐอเมริกาขับเครื่องบินสองที่นั่งแต่ว่าเขาขับมาคนเดียวนะครับขึ้นจากสนามบินไทย Flying Club นะครับจะไปที่คลองสิบห้าแต่ว่าเครื่องเนี่ยมีปัญหาขัดข้องและก็ดับก็เลยพยายามจะหลบบ้านคนก่อนจะลงมาร่อนลงได้อย่างปลอดภัยอย่างที่เห็นนะครับ
บินจากบางพระ
ฮะ
กำลังไปคลองสิบห้ารังสิต
รังสิต
เอ่อองครักษ์ผมอยู่ประมาณพันห้าร้อยฟุตหลังจากนั้นไม่มีพลัง
ครับ
ผมเช็คลองที่ไหนผมเห็นสนามที่นี่
ครับ
ผมคิด safety ดีกว่าผมลองที่นี่เพราะว่าผมไม่แน่ใจเครื่อง
อ๋อ แล้วไม่ได้เป็นอะไรเลยใช่ไหมครับ
ผมโอเค
ปลอดภัย โอเค
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระพุทธ
อ๋อ
ผมโอเค
ครับผม
ไม่มีคนมีปัญหา
ครับ
เทเครื่องบินมีปัญหานิดหน่อย
ครับผม
เสียใจนิดหน่อย
ครับผม ครับ
เสียใจนิดหน่อยเท
จุดที่เขาร่อนลงก็เป็นจุดที่ไม่มีบ้านเรือนคนไม่มีคนอาศัยอยู่ก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ